บางครั้งผู้ใหญ่ก็อยากจะทำตัวเด็กเหมือนกัน พวกเขาแค่อยากสนุกนะตานายเป็นคนหาก่อนเลย ตอนนี้ต้องรีบไปซ่อนก่อนแล้วล่ะ <laughs> พวกเขานี่มันอ่อนจริงๆ คิดว่าฉันจะหาพวกนายไม่เจอหรือไง ว้าว ดูสิว่าที่นี่มันเจ๋งแค่ไหน ฉันอยากจะเล่นสไลเดอร์นั่นจะแย่แล้วล่ะ แหมแหมแหม ดูสิว่าฉันเจอใครแถวนี้ เราแค่กำลังจะเล่นสนุกกันนะคะ แต่คุณไมเคิลคือยามของสวนน้ำแห่งนี้ พวกเธอเข้าไปไม่ได้หรอกนะถ้าไม่มีตั๋วน่ะ จ่ายตังมาหรือว่าจะออกไป แต่เราไม่มีเงินเลยนะ งั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เราจะทำไงกันดีล่ะอเล็กซ์ เราต้องเข้าไปข้างในนั้นให้ได้นะ แล้วถ้าเรากระโดดข้ามกำแพงไปล่ะ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถอยไปจากรั้วนั้นเลยนะ ฉันกำลังพูดกับพวกเธออยู่นะ ว้าว เราเข้ามาได้แล้วเหรอ แปะมือหน่อย อุ๊บ ถึงเวลาเอาชีวิตรอดแล้ว ไปกันเลย ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันจับพวกนายได้แน่ นี่มันงานปาร์ตี้โฟมเหรอ มีคนเต็มไปหมดเลยอะแบบนี้ต้องหายากมากแน่เลย แต่ไม่ใช่สำหรับคุณไมเคิลหรอก เขาเป็นนักสืบมืออาชีพ นั่นแหละเจ้าตัวร้าย มาดูกันหน่อยสิว่าจะจับได้ไหม ไม่มีใครหนีฉันพ้นหรอก ใครอยู่ตรงนี้กันนะ ฉันจับนายได้แล้วล่ะ อุ๊ปส์ ขอโทษทีครับ ผมจำคนผิดนะครับ ที่นี่มันสวยมากเลยอะฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ว้าว อเล็กซ์นั่นนายเหรอ ฉันรู้นะว่าเป็นนาย ก็ใกล้เคียง อุ๊ปส์ ตอนนี้เริ่มน่าสนใจแล้วล่ะ ทายซิว่าเป็นใคร หวัดดีเซอร์ไพรส์ โอ้ไม่นะ นี่มันเจ็บนะเนี่ย ทำไมนายต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยอ่ะ เขาตามมาแล้วอ่ะ พวกเราต้องกระโดดลงไปในน้ำแล้ว ไม่มีที่ไหนให้หลบไปแล้วอ่ะ มานี่เร็วพอลลี่ นับ3นะ 1 2 3โอ้ไม่นะ ฉันต้องตามลงไปในน้ำด้วยเหรอเนี่ย มาดูกันหน่อยว่าใครจะดำน้ำได้ลึกกว่ากัน นี่ พวกนายไปอยู่ไหนกันแล้วอะไม่เห็นจะมีใครอยู่แถวนี้เลย พวกนั้นหายไปได้ยังไงนะ คุณไมเคิลไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ฮ่า ดูเขาสิ อยากรู้จังว่านายเงือกคนนั้นจะอยู่ในน้ำอีกนานไหมนะ คุณไมเคิลตามมาอีกแล้ว ต้องซ่อนก่อนแล้วล่ะ ตรงนี้ก็แล้วกัน เขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ฉันเหนื่อยจังเลยอะต้องพักหายใจก่อนแล้ว คงไม่เป็นไรหรอก เขาคงหนีไปได้ไม่ไกล นี่มันแปลกจังเลย ทำไมเก้าอี้นั่งไม่สบายเลยนะ นี่เหรอที่เรียกว่าเตียงอาบแดด แข็งมากเลยอะ นอนแค่นี้คงพอแล้วล่ะเขาน่าจะอยู่แถวนี้แหละ ขอโทษนะครับคุณลืมเอาน้องบองไปด้วยอ่ะเอ้าจริงเหรอนี่มันเก้าอี้เดินได้เหรอเนี่ยไม่จริงอ่ะดูเหมือนว่าฉันจะทำงานหนักเกินไปแล้วล่ะ
Hmm?
เมื่อไหร่จะเลิกเล่นกันสักทีนะเขาไม่เคยยอมแพ้เลยอ่ะ บางทีฉันอาจจะต้องใช้อันนี้โอ้ไม่นะคุณยามเขามาแล้วอ่ะอยู่ตรงนั้นเลยนะนี่มันห้องล็อกเกอร์ของผู้หญิงเหรอมันไม่ใช่ที่ที่เหมาะกับการมาซ่อนหรอกก็ไม่มีที่อื่นให้ไปแล้วนี่โทษทีนะครับคุณผู้หญิงไม่มีใครอยู่ที่นี่ใช่ไหมจริงเหรอเนี่ยนี่ออกมาเลยนะหรือจะให้ฉันเข้าไปหาเธอเองเขามาแล้วอ่ะฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย แน่นอน ทำไมฉันไม่คิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ ในนี้ไม่มีใครเลยเหรอห้องนี้ก็ไม่มีเหรอเนี่ย เธอไปไหนแล้วนะ อะชิว
Hmm?
ฉันคิดว่าฉันเช็คห้องนั้นมาแล้วนะ แหมใครอยู่ที่นี่กันนะ โอ้ไม่นะขอโทษทีครับ นี่นายทำอะไรของนายเนี่ยไม่อายกันบ้างหรือไง หยุดเลยนะฉันปล่อยให้เธอหนีไปไม่ได้หรอก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเธอไปไหนแล้วเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะห้ามวิ่งไปไหนทั้งนั้น เขาอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่เป็นไรฉันรู้แล้วล่ะว่าต้องทำยังไงคุณไมเคิลเขาก็ทำได้เหมือนกันนะ วู้ฮู้ เยี่ยมไปเลยล่ะ ว้าวเกือบไปแล้ว ฉันจะตามไปจับนายให้ได้ ออกมาเลยนะ เขาต้องอยู่ที่ไหนสักที่แถวนี้แหละ พลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย จริงเหรอเนี่ยต้องซ่อนอีกแล้วเหรอโอ้นั่นมันห่วงยางนี่นะ เจ๋งไปเลยตอนนี้นายไม่เห็นฉันแน่นอน เจ้าพวกนั้นไปไหนแล้วนะ ฉันต้องตามจับพวกเขาไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย นี่มันแย่สุดๆเลย
Hmm.
อะไรอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ฉันว่าฉันจะต้องเป็นบ้าแล้วแน่เลยฉันต้องไปพักสักหน่อยแล้วล่ะ สวนน้ำทุกที่ก็ต้องมี lifeguard นะนี่มันแปลกจังพวกเรามี lifeguard คนใหม่ด้วยเหรอเนี่ย
Hmm? Hmm?
หวัดดีน้องชาย ฉันไม่เคยเห็นนายที่นี่มาก่อนเลยอะ ก็แน่นอนสิครับผมเพิ่งมาใหม่ผมเพิ่งทำงานวันนี้วันแรกเอง ดีมากดีมากเลยล่ะแต่นายทำให้ฉันคิดถึงใครบางคนนะโอ้ไม่นะนี่มันอเล็กซ์นี่นะอยู่ข้างคุณยามเลยอะเขาทำอะไรของเขาน่ะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วน่าสงสารอเล็กซ์จัง ใช่แล้วเขาเป็น lifeguard นี่นาฉันดูแล้วล่ะว่าจะต้องทำยังไง ช่วยด้วยฉันกำลังจมน้ำใครก็ได้ช่วยทีฉันว่ายน้ำไม่เป็นเธอตะโกนอะไรของเธออ่ะมีคนกำลังจมน้ำเหรอฉันว่าสาวคนนั้นกำลังต้องการให้นายช่วยนะแล้วนายยืนทำอะไรอยู่เล่า ผมอยากรู้ว่าน้ำมันอุ่นหรือยังอ่ะนี่นายล้อฉันเล่นปะเนี่ยไปทำงานของนายเลยนะเร็วเข้าช่วยเธอขึ้นมาเร็วโอ๊ปส์ ดูเหมือนว่าอเล็กซ์จะว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นนะ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาหมดสติไปแล้วเหรอ เร็วเข้าช่วยฉันทีฉันว่าเขาไม่หายใจแล้วล่ะ เร็วเข้าหายใจนะกลับมานี่ก่อนนะอเล็ก นี่มันแย่จังเลย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเหรอนี่เธอช่วยฉันเหรอเธอยังไม่ตายฉันตกใจมากเลยอะเฮ้ย lifeguard เขาต้องว่ายน้ำเป็นไม่ใช่เหรอนี่พวกเธอแกล้งฉันอีกแล้วเหรอเนี่ย เขาตามมาอีกแล้วล่ะพวกเราต้องวิ่งหนีแล้ว ดูสิมีคนลืมกระเป๋าไว้ตรงนั้นด้วยอ่ะบางทีข้างในอาจจะมีของที่พวกเราใช้ได้นะว้าวนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราต้องการ เอามันไปด้วยดีกว่าคราวนี้คุณยามจับเราไม่ได้แน่
Aha!
ฉันวิ่งต่อไปไม่ไหวแล้วอะเราพักกันสักหน่อยดีกว่าหรือว่าเราสไลเดอร์ลงไปดีนะ ไม่เป็นไรฉันรู้แล้วล่ะว่าต้องทำไง เดี๋ยวฉันรอพวกเขาอยู่ตรงนี้ก็ได้ หืมนี่มันแปลกจังเลย พวกเขาน่าจะลงมาถึงตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอวู้ฮู้ ลงมาแรงมากเลยอะ นั่นมันใครกันน่ะตัวตลกกับจัสมินเหรอแล้วพวกจอมซนไปไหนกันแล้วนะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย โอ้ใช่แล้วล่ะ ทำไมฉันคิดไม่ถึงเลยนะ นี่น้องชายดูเหมือนว่าจะมียามเพิ่มอีกคนแล้วนะ นี่แล้วคนไหนเป็นตัวจริงกันล่ะเคล็ดลับเนี้ยต้องไม่ work แน่เลย
Aha!
มาดูกันหน่อยสิว่าใครเป็นใคร ดูเหมือนว่าต้องมีคนเจ็บตัวแล้วล่ะ คงมีแค่คนเดียวเท่านั้นที่รอดไปได้แล้วคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด อาวุธพร้อม หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะคุณยาม นายหนีฉันไม่พ้นหรอกนายโดนจับแน่ ไม่เอาแบบนี้นะงั้นก็ได้ฉันยอมแพ้ นายต่อสู้ได้อย่างกล้าหาญมากเลยละเพื่อนลุกขึ้นมาเร็วฉันว่าพวกเราต้องสนิทกันมากแน่นอนนายเป็นคนดีมากเลยนี่เป็นการต่อสู้ที่แฟร์มากๆเอานี่ไปเลย ฮ่านายโดนหลอกแล้วล่ะนี่มันตลกจังเลยนะพวกนายเอาสิ่งนั้นไปจากฉันไม่ได้หรอกเป็นยังไงบ้างล่ะพวกก็ต้องแน่นอนละสิเดี๋ยวก่อนนะเกิดอะไรขึ้นกับหนวดของนายอ่ะดูดิหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ คราวนี้นายหนีฉันไม่พ้นหรอก โอ้เมื่อไหร่นี่จะจบสักทีนะ ฉันว่าใกล้แล้วล่ะ มันเปิดไม่ได้อ่ะ เร็วเข้าพวกเราต้องเข้าไปข้างในนะ ฉันมาแล้ว พวกนายโดนกับดักแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ เลิกงานแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าพวกนายจะโชคดีนะ เย้ นายทำให้พวกเราตกใจหมดเลยอะเป่ายิ่งฉุบ ใครจะเป็นคุณยามคนใหม่นะ อเล็กซ์ ยินดีด้วยนะ นายเอาชุดของฉันไปเลย ตอนนี้นายได้เป็นยามคนต่อไปแล้วล่ะ เราไปไหนกันดีล่ะพอลลี่ นายจับฉันไม่ได้หรอก แน่จริงก็ตามมาสิ คุณชอบการเล่นซ่อนแอบของพวกเราไหม คุณจะซ่อนที่ไหนในสวนน้ำหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow